ตอนที่หกเมื่อลูกมีปัญหาเขาอยากคุยกับใคร คุณคิดว่าเวลาที่ลูกเจอปัญหาหนักแก้ไขเองไม่ได้ลูกจะเลือกคุยกับใคร
เลือกคุยกับแม่ เพราะแม่ก็จะรู้หลายกว่าพ่อจ้ะ ถ้าเป็นพวกเรื่องเพศก็จะก็จะบ่ได้บ่ค่อยได้คุยกับพ่อกับแม่จ้ะ ก็จะถามหมู่ก่อนก็จะเว้าเล่นกับหมู่ก่อนแล้วจั่งไปถามแม่จ้ะ
จะคุยกับน้ามากกว่าเช่นแบบเช่นเรื่องแบบร่างกายแบบพีคฮอร์โมนอะไรแบบเนี้ยแบบให้น้าพาไปแบบกินตัวไหนดีแบบขอตังค์น้าก่อนอะไรแบบเนี้ยคือแบบจะไม่ให้ย่ารู้อะไรเงี้ย
ปรึกษาได้ได้ทุกเรื่องยกเว้นเรื่องแฟน คือดูจากแววแล้วว่าเหมือนเขามองว่ามันเป็นเรื่องไร้สาระ
เลือกแม่พอเราปรึกษาแม่แล้วอะมันเหมือนมันได้คำตอบอะแต่ถ้าเราไปปรึกษาพ่ออะพ่อก็จะแบบก็บอกแล้วว่าให้ทำอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้อย่างเงี้ยคือไอ้คำว่าก็บอกแล้วอย่างเงี้ยมันทำให้เรารู้สึกว่าแบบเออเรื่องที่เราไปปรึกษามันมันด้อยค่าสำหรับเขาอะไรเงี้ยก็จะไปปรึกษาแม่มากกว่า
ถ้าเกิดมีปัญหาก็สิส่วนมากก็สิปรึกษากับหมู่ครับ กับครูผมแบบบ่อยากให้เพิ่นรับรู้ปัญหาของเราแหมครับ
โอ้โห จริงๆแล้วลูกก็เลือกที่จะปรึกษาทั้งพ่อแม่และเพื่อนเลยนะครับ แล้วคุณล่ะคิดยังไง
คนแรกที่เขาจะคิดเลยเนี่ย เขาจะหาเพื่อนสนิทของเขา เคยมีปัญหาแล้วเขาก็มีปัญหาแล้วเขาไปคุยกับเพื่อน สรุปแล้วเพื่อนแก้ปัญหาให้ไม่ได้ จนมันเป็นปัญหาใหญ่โตขึ้นมา
มีอะไรทุกอย่างเขาก็จะคุยกับเราหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรักเรื่องตังเรื่องอะไรทุกอย่างเขาก็จะคุยกับเราหมดเลย แล้วเราก็จะมีอะไรเราก็จะบอกเขาหมดเลย
ก็คือชีวิตวัยรุ่นถ้าเขาติดปัญหาอะไรเนี่ย เขาน่าจะคุยกับเราปัญหาใหญ่ ๆ ที่เขาเจอ ก็ไม่ได้ยินจากปากเขาว่าเขาเคยเจออะไรมั่ง ติดปัญหาอะไรมั่งพวกนี้หรือว่าหรือว่าเราไม่ได้ไปถามเขา
พ่อแม่บางคนพูดน้อยพูดไม่เป็นแล้วก็ไม่รู้จะพูดกับลูกยังไง ก็ในเมื่อเราไม่กล้า คุยกับเขา เวลาเขามีปัญหาเขาก็ไม่กล้าคุยกับเราเหมือนกัน เนี่ย ลูกมันไม่ยอมมาปรึกษาฉันน่ะ เพราะอะไรเพราะเขาอาจจะไม่กล้าแล้วเราเคยกล้าสอนเขาไหม
แล้วการที่ลูกจะคุยเรื่องยากๆกับพ่อแม่นั้นมันต้องทำยังไงล่ะครับ เราไปฟังคำแนะนำจากหมอโอกันดีกว่าครับ
เรื่องยากๆลูกอยากคุยกับใครนะคะจริงๆหลายคนเนี่ยคงจะเข้าใจว่าเด็กๆเนี่ยโดยเฉพาะวัยรุ่นก็จะคงอยากคุยกับเพื่อนแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันมีงานสำรวจที่พบว่าเด็กๆเนี่ยร้อยละแปดสิบเลยนะคะที่ถึงเวลาที่เขามีปัญหาไม่ว่าจะเป็นเรื่องเพศเรื่องอะไรเนี่ยเขาก็ยังอยากที่จะคุยกับพ่อแม่นะคะเพียงแต่ว่าหลายครั้งเนี่ยค่ะการที่จะเข้าถึงพ่อแม่เนี่ยมันก็มีอุปสรรคบางอย่างเพราะว่าด้วยลักษณะของพ่อแม่บางประเภทก็ทำให้ลูกรู้สึกว่าลูกเข้าไม่ถึงหรือไม่อยากจะเข้าถึงนะคะเช่นพ่อแม่ที่คาดหวังสูงลูกแม่ไม่เคยทำอะไรผิดพลาดลูกแม่เป็นเด็กดีเสมอ สิ่งเหล่านี้ค่ะก็จะเป็นอุปสรรคที่ทำให้เขาเนี่ยรู้สึกว่าเขาไม่อยากจะเข้ามาคุยกับเราเพราะเดี๋ยวเราจะรู้สึกผิดหวังในตัวเขาแล้วก็ทำให้เขารู้สึกแย่กับตัวเองนะคะหรือพ่อแม่ที่เข้ามาแล้วบ่นว่าตำหนิ แล้วก็อาจจะลงโทษเวลาที่รู้ว่าเขาทำอะไรมาเนี่ยไม่ดี อีกแบบหนึ่งก็คือเป็นพ่อแม่ที่อาจจะคอยจัดการแก้ปัญหาให้ เดี๋ยวไปทำอย่างนั้นสิ เดี๋ยวไปทำอย่างนี้สิ เดี๋ยวแม่จัดการให้เอง หลายครั้งเด็กก็จะรู้สึกว่าเขาไม่อยากจะเข้ามาปรึกษา เพราะว่าพอเข้ามาแล้วเนี่ยปัญหาของเขาเนี่ยถูกแก้ไขไปในทางที่เขาไม่ได้อยากให้มันเป็น เพราะฉะนั้นอยากจะกลับมาเป็นพ่อแม่ที่มีอะไรแล้วลูกมาคุยให้ฟังเนี่ยก็ง่ายๆนะคะ เป็นคนที่เปิดโอกาสให้เขาคิดตัดสินใจเนาะ เป็นคนที่รับฟังเขานะคะ แล้วก็ทำให้เขารู้เสมอว่าไม่ว่าจะเกิดเรื่องอะไรขึ้นเนี่ย พ่อแม่ก็จะอยู่ตรงนี้ รับฟังเขาไม่ตัดสินเขา แล้วก็ไม่ลงโทษเขา หรือง่ายๆลองถามตัวเองดูนะคะ ว่าเวลาที่เรามีปัญหาหรือเรามีความทุกข์เนี่ย เราอยากจะเข้าไปคุยกับใคร คนคนนั้นเนี่ยมีลักษณะยังไง แล้วก็ลองเป็นคนคนนั้นของลูกกันนะคะ
โดยมูลนิธิ Path to Health สนับสนุนโดย สสส.